สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีม Duo Seat วันนี้จะมาเล่าที่มาที่ไปของงานพวกเรากันค่ะ จากการไป research ก็พบว่าเมื่อผู้สูงอายุไทยมีปัญหาด้านการเดินและการทรงตัว จะย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างของที่พักอาศัย ซึ่งห้องน้ำจะมีขนาดเล็ก และไม่มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่ใช้ห้องน้ำในลักษณะนี้ ในเอเชียหลาย ๆ ประเทศ อย่างเช่น ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ฮ่องกง ก็ใช้ห้องน้ำในลักษณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุไทย เมื่อมีปัญหาด้านการเดินและการทรงตัว ครึ่งหนึ่งนั้นจะลื่นล้มมากกว่า 1 ครั้ง และจากสถิติที่ได้ไป research มาก็พบว่าผู้สูงอายุลื่นล้มภายในห้องน้ำเป็นอันดับหนึ่งค่ะ โดยที่ 40%หลังจากการลื่นล้มจะเกิดกระดูกสะโพกหัก และอีก 20%บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิต Target ของเราก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อายุ 65-80 ปี หรือเรียกว่ากลุ่ม Silver Age ก็ได้ค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่นักลงทุนกำลังให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เพราะประเทศไทยกำลังเข้าสู่ Aging Society ค่ะ และจากการที่ได้ไปศึกษาสินค้าในตลาดมาก็พบว่าปัจจุบันได้มีเก้าอี้อาบน้ำมากมาย แต่ไม่มีเก้าอี้อาบน้ำตัวไหนเลยที่มีขนาดเล็ก และสามารถแบ่งโซนแห้งโซนเปียกได้ภายในตัวเดียวกัน ซึ่งทำให้เราเห็นช่องว่างดังกล่าวและเกิดขึ้นมาเป็น Duo Seat ค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Duo Seat Turn Wet to Dry in a Flip และจากการที่เราได้ไป research กับผู้สูงอายุก็พบว่าผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีการเรียนรู้ช้ากว่าวัยอื่นๆ ซึ่งทำให้เราได้ออกแบบ Duo Seat เป็น Manual Device เพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้และการใช้งานค่ะ ผู้สูงอายุนั้นจะไม่อยากให้ตัวเองดูเป็นผู้ป่วยและดูแปลกแยกจากผู้อื่น จึงทำให้เราออกแบบ Duo Seat ให้มีความกลมกลืนกับห้องน้ำมากที่สุดค่ะ นี่คือภาพของ Duo Seat เมื่อทำการติดตั้งในห้องน้ำ จะพบว่า Duo Seat นั้นมีความสวยงามและกลมกลืนไปกับห้องน้ำค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่า Duo Seat จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการลดความเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ห้องน้ำให้กับผู้สูงอายุค่ะ ขอบคุณค่ะ